นี่คือที่มาของสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะว่า ถ้าไม่ทำอะไร แล้วตัวเลขไม่เปลี่ยน เราก็อาจจะไม่ต้องตั้งสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่เมื่อเชิญชวนแล้ว ไม่ปฏิบัติ แต่เมื่อใช้วิธีรณรงค์แล้วไม่เกิดเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ตัวเลข ก็ยืนยันว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น เป็นเส้นกราฟเป็นเส้น curve ที่มีความชัน อย่างรวดเร็วและไม่รู้จะไปจบตรงไหน สถานการณ์ฉุกเฉินจึงต้องถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้เราทุกคนได้ตระหนักว่าบัดนี้อันตรายรออยู่ข้างหน้าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หลายประเทศในโลก ปิดประเทศ หลายประเทศในโลกเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวก็คือการห้ามออกนอกบ้านยามวิกาล ถ้าปิดประเทศก็คือการล็อกดาวน์ไป ปิดกิจการทั้งตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งสำคัญก็คือ เชื้อโรคเนี่ย มันไม่ได้ปิดกิจการ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน มีหลายท่านถามเมื่อครู่ว่าจะเคอร์ฟิวไหม ถ้าเคอร์ฟิวกลางคืน 3 ทุ่มถึงตี 5แล้วกลางวันท่านยังสัญจรไปมา ค่าเท่ากันเพราะเชื้อโรคก็ยังทำงานเวลากลางวันเหมือนกัน สิ่งที่จะเป็นไปได้ ก่อนที่เราจะถึงมาตรการสูงสุด ก็คือการล็อกดาวน์หรือปิดประเทศ มันมีหลายอย่างที่เราสามารถจะทำได้ สิ่งที่ผมอยากทำความเข้าใจกับประชาชนคนไทยในเวลานี้ก็คือ ขณะนี้เรายังไม่ปิดประเทศ เรายังไม่ปิดเมือง เรายังไม่ปิดบ้าน ทุกคนสามารถจะสัญจรไปมาเป็นปกติได้ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วตัวเลขยังพุ่งสูงขึ้น มันจะนำไปสู่การปิดประเทศซึ่งจะเป็นความยุ่งยากของเราทุกคนและผลกระทบจะกว้างขวางมาก ดังนั้นสิ่งที่ผมจะขอร้องจากนี้ไป ก่อนที่จะมีมาตรการขั้นถัดไป ก็คือเราหันกลับมาทบทวนสิ่งที่คุณหมอสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ได้เคยแจ้งเตือนพวกเรามาตลอดเวลาตั้งแต่ การเว้นระยะทางสังคมการงดการชุมนุมในกิจกรรมซึ่งเป็นความเสี่ยงจะมีการแพร่เชื้อโรค ตัวอย่างคำขวัญที่พวกเราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว อะไรครับท่านสื่อมวลชน3 คำ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีทุกคนทุกคนมีคำว่า3 คำนี้อยู่ในมือถือ แต่ไม่มีใครเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างนี้จริงจัง ขณะนี้มี การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วมีอำนาจที่จะบังคับให้ท่านทำอย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว แต่เราอย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นเลย ผมขอใช้เวลานี้จากวันที่เราได้ประกาศและมีผลไปตั้งแต่2 ยามเมื่อคืนนี้ ผมขอเชิญชวนพวกเราทุกคนว่า แทนที่จะรอให้ถึงการถูกบังคับให้ล็อกดาวน์ หรือเคอร์ฟิว เราทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความสมัครใจของตัวเราเองดีกว่าไหม เราพูดกันมาก เรื่องการลดชั่วโมงทำงาน พูดกันมากเรื่องการทำงานที่บ้าน work from home เราพูดกันมากเรื่องการลดความแออัดในสถานที่ทำงาน เราพูดเรื่องเลิกการชุมนุม เลิกการสังสรรค์สนทนาที่ใกล้ชิดมีความเสี่ยง แต่ข่าวมีทุกวัน เพราะไม่เปลี่ยน ตรงนี้มันนำไปสู่ผลเสียนะทุกคนคงทราบอยู่แล้ว สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนก็คือว่า วันนี้วันพฤหัส ถ้าเราทุกคนทั้งที่เป็นลูกจ้าง ทั้งที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งที่เป็นคนไทยทั่วไปเราหันมาปรับพฤติกรรมครั้งใหญ่แทนที่เราจะถูกบังคับ แล้วต้องปฏิบัติ ผมเชิญชวนทุกคนอย่างนี้ดีไหม มีวิธีที่ไม่ยาก มีวิธีที่ไม่ยากเรื่องนี้ในทางปฏิบัติคือ ลดชั่วโมงทำงานเหลื่อมเวลาทำงาน เราพูดแล้ว แต่ว่า ความสำคัญ อยู่ที่ผู้บังคับบัญชา อยู่ที่นายจ้าง ก็ถ้านายจ้างบอกยังทำงานทุกวันเต็มเวลาลูกจ้างก็ต้องอยากได้สตางค์แน่นอน มันก็ไม่เกิดการเหลื่อมเวลาไม่เกิดการลดเวลาทำงานไม่ลดความแออัด ผมขอความร่วมมือ ผมขอร้อง ผู้บังคับบัญชา และ เจ้าของกิจการ มีวิธีบริหารงานสมัยใหม่ ที่ สามารถจะเอางานกลับไปทำที่บ้าน กลับไปทำงานนอกเวลา หรือมีวิธีอื่นใดที่สามารถใช้เครื่องมือมาทดแทนการที่เอาลูกน้องมาระดม ทำงานอยู่ในสถานที่ทำงาน ขอให้ทำ หัวหน้าส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนหรือส่วนราชการใดก็ตาม ลงมือทำทำให้เป็นรูปธรรม วันนี้พฤหัสคิด วันศุกร์พรุ่งนี้สั่ง เสาร์อาทิตย์ คนไทยทั้งหมดเนี่ย ร่วมมือกัน อยู่กับบ้าน ลองดูสิครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ารัฐบาล บอกว่าล็อกดาวน์ แปลว่าคุณออกนอกบ้านไม่ได้ต้องมีใบอนุญาตอย่างหนึ่งอย่างใดออก แต่นี่รัฐบาลไม่ไปถึงขั้นนั้น แต่ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความสมัครใจด้วยตัวคุณเอง หยุดอยู่กับบ้านหยุดกิจกรรมหยุดการไปในพื้นที่เสี่ยง ทำตามที่คุณหมอแนะนำ ถ้าคิดว่าวันนี้จะต้องออกไปซื้อกับข้าว3 ครั้ง3 มื้อ ปรับพฤติกรรม เสาร์อาทิตย์ ไปซื้อมื้อเดียวได้ไหมรัฐบาลเขายังไม่ได้ห้าม แล้วอยู่เสาร์อาทิตย์อยู่แต่ในบ้าน แล้วอยู่ให้ห่างกัน เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเราได้2 วันละ ผมขอร้องขอวิงวอน จากนั้นอีก5 วันที่เหลือย้อนกลับมาก็คือวันศุกร์ ถ้าหัวหน้าส่วนราชการ ถ้าเจ้าของกิจการ ถ้าสภาอุตสาหกรรม ถ้าสภานักธุรกิจทั้งหลายทุกคนร่วมมือกันว่าเราลองดูซิว่าปรับวิธีการทำงานทั้งหมดให้จันทร์ถึงศุกร์ถัดไป เป็นการทำงานที่บ้าน หรือเป็นการทำงานที่เหลื่อมเวลา หรือการทำงานที่น้อยลง เพื่อลดการแพร่เชื้อทุกพื้นที่ทั่วประเทศ กลไกองค์กรใดก็ตามมีข้อยกเว้นทำไม่ได้อ้าวว่าเป็นรายๆไป เราลองดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้า คนใดคนหนึ่งในกิจการคุณติดเชื้อโรงงานปิด คุ้มไหมครับไม่คุ้มเลย แต่ถ้าเราสมัครใจ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามที่เป็นคำแนะนำของทางบุคลากรทางการแพทย์ เราลองดูว่ามันจะส่งผลอะไร การที่เรามีผู้ติดเชื้อนับพัน เกิดจากความหละหลวมและความไม่ทำอะไรเลยของเราเมื่อ10 กว่าวันที่แล้ว เพราะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้มันย่อมส่งผลอีก10 กว่าวันข้างหน้า วันนี้คิด พรุ่งนี้สั่ง เสาร์อาทิตย์เริ่มต้น ด้วยการหยุดตัวเองอยู่กับบ้านตามที่เขาแนะนำเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด จันทร์ถึงศุกร์ปรับวิธีการทำงาน ทำที่บ้านได้ทำ ถ้าต้องทำข้างนอกทำให้น้อยลงทำให้เหลื่อมเวลา รัฐไม่ห้าม ในการที่คุณจะสัญจรไปมา ไม่ต้องกักตุนอาหาร ผมขอความร่วมมือบรรดากิจการ ที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งปวง นี่คือนาทีที่ท่านจะคืนกำไรแล้วก็คืนความมั่นคงปลอดภัยให้กับ พวกเราทุกคน ห้ามขึ้นราคา และคุณจะต้องประกันว่าสินค้าบนเชลฟ์ไม่มีขาด ถ้าคุณคิดว่าจันทร์ถึงศุกร์ คุณจะอยู่กับบ้านได้5 วัน คุณก็ซื้ออาหารแค่อยู่5 วัน ไม่ต้องกักตุน ผู้ประกอบการเขาก็จะสามารถคำนวณได้ว่าเขาจะผลิตสินค้าพอที่จะหมุนเวียนมาวางบนชั้นให้ได้เท่าไหร่ ถ้าคุณจะบอกว่า3วันคุณออกไปจ่ายอาหารครั้งหนึ่งก็ให้มันเป็น3วันแต่ไม่ต้องตุนจนกระทั่งข้างหลังเขาไม่ได้ สังคมมันจะเกิดการจัดระเบียบได้เอง กิจการทั้งหลายเขาสามารถคาดคะเนได้ว่าคนซื้อเท่านี้เขาเตรียมผลิตเท่านี้ ถ้าเราทำเช่นนี้เสาร์อาทิตย์ได้2จันทร์ถึงศุกร์ได้อีก5รวมเป็น7หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะกทม.ตำรวจ หรือทางฝ่ายสาธารณสุข เอาข้อมูลนี้ไปใช้ว่า ถ้า social distancing เราทำมาตรการสูงสุดเช่นนี้แล้วจะส่งผลอะไร ข้อมูลทางการแพทย์ คงจะได้รับคำชี้แจงผมประชุมเมื่อเช้านี้มีการบรรยายสรุปให้ท่านนายกฟัง ถ้าเรา เข้มงวดเรื่องมาตรการเว้นระยะทางสังคม 80% เนี่ย ในอีกระยะสั้นๆเราจะมีผู้ติดเชื้อประมาณสัก 2,000 กว่าคนเอง แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจำนวนตัวเลขขึ้นไป 7,000 ถึง 10,000 เราจะรอเช่นนั้นหรือ ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เห็นอยู่ว่าละหลวมแล้วตัวเลขจึงเพิ่ม ถ้าเรายังปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเรางอมืองอเท้าไม่ทำอะไรเลย หรือเรารอแต่จะหวากได้ยินว่ารัฐจะเป็นผู้กำหนดเองว่าห้ามออกจากบ้านกี่โมง ไม่เกิดประโยชน์ สู้ เราควบคุมตัวเองให้ได้ 80 85 90% เหลือช่องที่ยังมีเสรีในการเลือกใช้ชีวิตตามปกติที่จะไปธนาคารไปโรงพยาบาล ไปซื้อของกลับมาที่บ้าน เลือกที่จะ ควบคุมตัวเอง แทนที่จะต้องถูกบังคับโดยภาครัฐ ผมขอเชิญชวนอย่างนั้น นี่คือมาตรการแรก ที่ไม่ได้กำหนดไว้ ที่ไม่ได้ประกาศไว้และก็ยังไม่ได้เป็นการบังคับแต่ผมขอเชิญชวนว่านี่คือโอกาสดีที่เราจะสามารถแสดงความร่วมมือและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและก็ขอให้เริ่มตั้งแต่บัดนี้นี่คือสิ่งเดียวและก็สิ่งแรกที่ผมอยากจะเรียนให้กับทุกคนทราบหลังจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในความรับผิดชอบของ ศูนย์ปฏิบัติการที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงขอบคุณมากครับ